ำลังจะเริ่ม
รุ่นมาหน่อยเด็กมันไม่ยอมมาแล้ว
ใครอะ
เนี่ยตัวดิวิชั่นมาลงสี่ตัวเลยนะ
โอ้
ก็ต้อง
เพราะว่าคุยกันไว้แล้วว่าไม่ให้ลงอ่ะ
รอบ 16รอบ16 ทีม
เราคุยกันไว้ก่อนเล่นแล้วอ่ะ
คู่ที่ 2
ครับ อาจารย์ฟังครับ
เออไม่เป็นไรถึงแข่งจบแล้วก็ประท้วงได้เพราะ
อาจารย์ช่วย เอามี
ประท้วงไม่ต้องออกไมค์ประท้วงไม่ต้องออกไมค์ประท้วงให้ประท้วงเงียบๆไปไม่ต้องออกไมค์ไม่ต้องออกไมค์
ไปนั่นเลยทำไปนั่นเลยไปนั่นเลย
เริ่มครับคู่ที่2
ตายไปประตูเหนียวไหม เหนียวไหม
เพราะว่า
เหนียวไหม
ถ้าประท้วงออกไมค์เดี๋ยวบรรยากาศมันจะ
ใช่
ประท้วงข้างหลังไปประท้วงหลังไป
ก็ความจริงอาจารย์ก่อนประท้วงก่อนที่ว่าจะเล่นเนี่ยมันต้องมีประท้วงกันก่อนแล้วหรือไม่งั้นหมดหนึ่งครึ่งประท้วงได้กติกาก็เขามีแต่พอหมดเวลาลงไปแล้วเป็นประท้วงนี่มัน เอ้ยแค่เอ้ยแล้วทำทีมได้ยังไงวะ
ทางกระต่าย
พากระต่ายสีน้ำเงิน ได้ทุ่มครับ
มันจบแล้วมันไม่ได้
เด่นพงษ์อนันตวุฒิครับ
หรือหนึ่งครึ่ง
ร้อยตำรวจเด่นพงษ์
หนึ่งครึ่งของการแข่งขัน
พากระต่ายแม่สรวิทย์เด่นพงษ์มาให้กับยุทธนาบุญมาเรื่องให้ร้อยตำรวจเอกเด่นพงษ์อนันตวุฒิ พากระต่ายนี่แชมป์ฟุตซอล 3 สมัยซ้อนแล้วนี่
มันก็ ผมไม่อยากจะจบเลยหนู รู้ว่าไม่ใช่ตัวดีใช่ทั้งที่หนูทำไมไม่ทำก่อนนั้น
สรวิทย์เกตพงษ์เข้ากลาง พิพัฒน์พลมงคลพันธ์ยุทธนาบุญมาเรื่อง
แล้วตอนนี้เขาบอกว่าเด็กไม่ยอมกัน
สรวิทย์เกตพงษ์ขึ้นหลังมาให้วัชระไม้แดง
จะทำไงอ่ะ
ขวาไป วัชระไม้แดงเปิดโอ้โหตรงนี้
โอ้เยี่ยม
เกียรติยศพงษ์ประดิษฐ์เปิด
ไปหลังประตู
ร้อยตำรวจเอกเด่นพงษ์อนันตวุฒิตาม ไม่ได้ครับ
มีเวลาถูกดีเยอะแล้วอาจารย์วันนี้
เดี๋ยวทุ่มทางฝั่งพระกระต่าย พิพัฒน์พลทุ่มมายุทธนา สายมาให้สรวิทย์เกียรติพงษ์สรวิทย์คืนหลังมาให้วัชระไม้แดง วัชระ สาดยาวไปไม่ถึงร้อยตำรวจเอกเด่นพงษ์อนันตวุฒิ ปิยวัฒน์เกษีคืนหลังมา ให้ปรเมศเดชผล
บอลอยู่ตรงนู้น
เด็ก ต้องคุณว่าคุยกันแบบนี้นะเรียกให้ผมมานี่มา เพราะทั้งนี้ไม่ยอมมาเด็กมันไม่ยอมอ่ะ
ไปได้ไหมลูกนี้ตอนนี้ ทางฝ่ายจัดเรียกทีม ศิลาเจริญทรัพย์มาปรึกษาหารือกัน เจอนะครับผู้จัดการทีม วัชรพงศ์พลกล้าครับ ทุ่งหลวงทองเอจะเป็นคนเปิดลูกนี้ขึ้นไปวัชรพงศ์พลกล้าเปิด โอ้โหลูกนี้แม่ โอ้โห ธวัชชัยไพโรจน์แฮนด์บอล ลูกฟรีคิกของฝั่งทีมพรานกระต่ายครับ วัชระศรีสุพัฒนกุลครับพานุพัฒน์ครับวัชระพัฒนกุล ต่อมาสรวิทย์ จับบอลออกไปครับแม่ พงเพชรกาลเกต เข้ากลางไปให้ ชัยธวัฒน์ไพโรจน์ซ้ายมาปีวัฒน์เติมไม่ทันเกี่ยวไม่ถึงครับ0-0ครับ ร้อยตำรวจเด่นพงษ์อนันตวุฒิคืนหลังมาให้พิพัฒน์พลมงคลพันธ์ คืนหลังมาวัชระไม้แดง วัชระสาดยาวเปิดมาให้ สรวิทย์เกตพงศ์คืนหลังมา วัชระหยอดไปหน้าประตู ปรเมศถึงบอลก่อนไหม โอ้ตรงนี้วัชระเขี่ยทิ้งออกมาด้านข้างบอลทุ่มของทางฝั่งทีมทุ่งรวงทองเอ ถูกมาให้บารเมศเดชพล บารเมศไหลขึ้นหลังมา กระชากหนีไปได้ครับตรงนี้พลพลโพเทพ พลพลโพเทพ โอเพชรกาลเกตมาที่ปีวัดเกษี เปิดมาแม่ตรงนี้ไม่ถึงชัยธวัฒน์ไพโรจน์โดนดักมาได้พัชระตามกันอยู่ ผู้สินให้ทางฝั่งทีมพากระต่ายได้ฟรีคิกวัชระเล่นสั้นออกขวาไป พิพัฒน์พลไปให้ร้อยตำรวจเอกเด่นพงษ์อนันตวุฒิ ผู้กองเด่นพงษ์เปิดมาหมาเตะ วัชรพงษ์พลกล้าสรวิทย์เติมมาโหวิ่งหลอก บอลทุ่มของพากระต่ายครับ0-0อยู่สรวิทย์มายุทธนาบุญมาเรือง ยุทธนาเปิดไปหน้าเตะวัชรพงษ์พลกล้าเคี้ยวมาให้พงเพชรกาลเกตกลับให้เพชรเอฟซีนั่นพงเพชร เปิดมา ปีวัดเกษียิงยัดเข้ามาโอ้โห
แบงค์กองพลัง
แต่มุมของทางฝั่งทีมทุ่งรวงทองเอปีวัดเกษีมาที่บารเมศเดชพล บารเมศ ยกสั้นมาปีวัด สายสองล็อกขวายิงด้วยขวาโอ้โหไม่ตรงกรอบ ไม่ธรรมชาติกับขวา
ไฟว่า
ลูกไฟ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 
พอยิงขวาเป็นลูกฟืนเลย
ลูกฟืน
เริ่มเกมทั้งผู้สาวประตูครับพานุพัฒน์ จากโรงเรียนกีฬานครสวรรค์ พิพัฒน์พลมงคลพันธ์สายมา
วิ่งมังกร แล้วก็
โอ้ขยับหลอกไว้ครับหมายเลข0หมายเลข0นี่ ไม่ได้ใส่เบอร์มาให้วัชรพงษ์พลกล้าซ้ายไป ไอปีวัดเกษี ปรเมศเคาะมา ชัยวัฒน์ไพโรจน์เปิดไปใส่พิพัฒน์พลดักไว้ได้ครับพรุ่งนี้ ไหลมาให้ยุทธนาบุญมาเรือง คืนมาที่พิพัฒน์พล เปลี่ยนแกนยาวมาทางซ้าย ขวาไปทีพิพัฒน์พลโอ้โหลง เปิดยกมา บอลมาถึงร้อยตำรวจเด่นพงษ์ตักตั้งเกมมาให้กับยุทธนายกหนีมา ยุทธนาบุญมาเรืองมาที่สรวิทย์เกตพงศ์สรวิทย์พาบอลไปเอง แหวกโมลอเปิดติดชัยธวัฒน์ไพโรจน์ออกไปครับ
ครับลงไป3 ปี
0-0อยู่ครับ
ครับไปครับพี่
แต่มุมของพางกระต่ายครับ
ที่ฟิวยัง
โอ้โหนี่ หมายศูนย์เปิดยกให้ปิยวัฒน์เกษี หมายเลขศูนย์นี่เกียรติยศคงประดิษฐ์ มาที่ร้อยตำรวจเอกเด่นพงษ์ ลองยิงไกล ไม่ตรงกรอบครับตรงนี้
จบ แล้วก็นะ ผมมันเคยไปเล่นไปนั่นนะเดี๋ยวมันจะมีทีมสูงปล่อย
เขา บอกแล้วไม่ต้องออก
ถ้า เข้ารอบเจอทีมไอ้ถ้าทีมต่อไปนะพูดถึงว่าศิลาเจริญทรัพย์เนี่ยถ้ารอบมาจะไปเจอพันต่ายหรือเจอทุ่งลงทองเอเนี่ยถ้าเขาประท้วง ก็เป็นผล ไม่ก่อนลงปุ๊บจะเอาตัวดิวิชั่นเล่นไม่ได้อยู่เหมือนกัน
ก่อนลง
ก่อนลง
ต้อง
ใช่
เปิดมาแถวสองพลิกมา
แล้วมันไปฟังจากใครมา
สรวิทย์ยิงไกลไม่ตรงกรอบเหมือนกันตรงนี้เลย
จบเวลาลงประท้วงก็ได้ไม่ได้
อย่าง0-0เหมือนเดิมครับรอบวงทีมคู่ที่สองหนองสโหนครับครั้งที่สองปรเมศเดชผล
เนี่ยมันเข้ามาแล้วนะจากมันเข้ามาแล้วตอนนี้ แต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าพัน
ปรเมศไหลขวามา
มันจะเจออีกแล้ว
ชัยธวัฒน์
ไม่รู้ว่าพันต่ายจะทุ่งทองที่จะเจอ
ไม่ใช่หมายเลขเก้า
เขามีโอกาสที่ประท้วงได้
ธนพลโพเทพ
ไม่ให้ตัวดิวิชั่นเล่น
ให้พงเพชรการะเกต
แต่อีเนี้ยมันไม่ได้ประท้วงนะมันก็เสร็จเลย
พลิกมาปรเมศเดชผลมา ชัยธวัฒน์ยิงมาติดบล็อกไม่ได้ครับได้ครั้งหนึ่ง บอลไปถึงวัชรพงศ์พลกล้าตามไม่ทันครับตรงนี้ บอลออกเป็นบอลทุ่มของฝั่งพรานกระต่ายครับ พิพัฒน์พลมงคลพันธ์ทุ่มมา ยุทธนาบุญมาเรือง เปิดมาได้ครับวันนี้เกียรติยศคงประดิษฐ์ตามมา ให้กับสรวิทย์เกตพงศ์สรวิทย์สาดยาวไปพิพัฒน์พล ไม่ถึงปิยวัฒน์ตัดได้ก่อนล็อก90 องศาไหม
เปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ
ผู้ตัดสิน
สูงอ่ะ
ฝั่งโน้น ผู้ตัดสินฝั่งโน้น
จานตูนป่ะ
เอาว่าจริง
<laughs>
อาจารย์โจ
สรวิทย์
อาจารย์โจอาจารย์โจ อาจารย์โจประธานรัฐ
โจ
ชัยนา
โอ้โห
ไปเจอทีมนี้เขาก็ประท้วงแน่นอนถ้าเข้าไปแล้วเขารู้ว่าตัวที่แชมป์เขาประท้วงแน่นอนไม่ว่าพันต่ายหรือ
เดี๋ยวทุ่มครับสองฝั่งทีมพรานกระต่าย
เออ
โอ้โห
ตอนแรกก็ยังไม่
ทุ่มเข้ามา บอลเมฆพักมาบอลเมฆเดี๋ยวจะผลตากเข้าไปหน้าประตูให้พงเพชรการเกตดูบอลลงมาล็อกหนีโยกเข้าไปทันไหมโยกหนีแม่โดนดักได้ไหมล็อกซ้ายชัยธวัฒน์โอ้โหลูกนี้
คว้าจากเท้า
โอ้โหไม่ได้โอ้โหขวาจากเท้าไปดื้อๆครับ ประตูนี่จากโรงเรียนกีฬานครสวรรค์นี่ พานุพัฒน์วัชระพัฒนกุลนะครับ พอเป็นอดีตมือหนึ่งของพรานกระต่าย คุณตุ๋ยลืมชื่อจริงแกไปแล้ว เตะมุมของทางฝั่งพรานกระต่ายครับร้อยตำรวจเอกเด่นพงษ์อนันตวุฒิ ผู้กองเด่นพงษ์ปาดมา ครับแล้วผู้ตัดสินส่งผลหมายหอปาวินบนรายการแข่งครึ่งเวลาแรกผลประกอบเราทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันที่0-0ครับพรานกระต่ายสีน้ำเงินสีดำทุ่งรวงทองเอพักสักครู่เดี๋ยวชมครึ่งเวลากันต่อครับ
ครับโอ้โห คู่นี้ฝีเท้าทันกันนะ ต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างมาต่างคนที่จะทันสกอร์เพื่อให้ผ่านและเดินไปอีกนะครับ แม่ฟังเสียงท่านอาจารย์โกมินแล้วโอ้โหพ่อคุณเอ๋ย บอกตรงๆว่าต้องจดต้องจำนะ ท่านภาค